สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับในชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของโอวาทสามครับ คำว่าโอวาทสามนั้นนะครับเป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาของเรานะครับที่มุ่งเน้นนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีการละเว้นความชั่วหรืออะไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ หลักธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ ในเรื่องของโอวาทสามก็คือคำแนะนำครับ หรือว่าคำกล่าวสอนนั่นเอง คำกล่าวตักเตือนนะครับ เป็นหลักธรรมซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะครับ เนื่องจากเป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับ แก่พระอรหันต์ สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พระองค์นะครับ ที่เข้าเฝ้านะครับ พระพุทธเจ้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในวันที่เท่าไหร่ครับนักเรียน ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามครับ หรือที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชานั่นเองนะครับ ซึ่งวันมาฆบูชาผ่านนะครับ ซึ่งผ่านมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะครับ เป็นวันที่พระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะครับ มาเข้าเฝ้า โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ อันนี้คือความสำคัญของโอวาทสามนะครับ โอวาทสามนะครับ ก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาคำว่าโอวาทสามก็คือมีสามประการนั่นเองครับ สามประการนี้ได้แก่การไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือหนึ่งครับ สองการทำความดีให้ถึงพร้อม สามการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งทั้งสามนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน อันนี้คือนะครับเป็นตารางที่เกี่ยวกับโอวาทสามที่คุณครูสรุปมาให้นะครับโอวาทสามก็คือข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วนั่นเองครับ ข้อที่สองคือคือการทำความดี และข้อที่สามคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ครับ ซึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนั้นการไม่ทำความชั่วก็คือหลักของเบญจศีลนะครับ แล้วก็ทุจริตสาม อันนี้คือหลักคำสอนนะครับที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่ว ส่วนหลักคำสอนนะครับในการทำความดีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเบญจธรรมนะครับ สุจริตสามเห็นไหมมันจะแตกต่างกันกับทุจริตนะครับ อันนี้จะเป็นสุจริตสามนะครับ แล้วก็พรหมวิหารสี่นะครับความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติ แล้วก็เรื่องของมงคลสามสิบแปดนะครับ เกี่ยวกับมงคลชีวิตอ่าอันนี้คือหลักของการทำความดีนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ก็คือการบริหารจิตใจของเราครับ และการเจริญปัญญา การฝึกสมาธินะครับก็จะเป็นการฝึกจิตใจ แล้วก็จะเกิดปัญญา เกิดแสงสว่างนะครับเขาเรียกว่าแสงสว่างสองทางที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาได้ นะครับทำไมเราถึงแก้ได้ครับเรามีสติครับ พอเรามีสติเรามีการอ่าอะไรครับเรามีการคิดมีการแก้ไขโดยใช้ปัญญา เห็นไหมเขาเรียกว่าการเจริญปัญญาและก็การบริหารจิตนะครับอันนี้คือหลักโอวาทสาม หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเลยนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับโอวาทสามคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับหรือวันมาฆบูชาซึ่งมีหลักคำสอนอยู่สามข้อ อ่าจำไว้เลยนะครับอันนี้คือข้อที่สำคัญนะครับการไม่ทำความชั่วคือหนึ่งการทำความดีคือสองแล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับอันนี้คือหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาของเรานะครับวันนี้คุณครูก็มีงานนะครับมาให้นักเรียน ได้ทำพร้อมส่งคุณครูนะครับทั้งหมดห้าคะแนนนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนสรุปเรื่องของโอวาทสามครับนักเรียนเห็นแผนผังเมื่อกี้ไหมนั่นแหละครับคือคำตอบนะครับนักเรียนก็อ่าอ่านแล้วก็ทำแผนผังแล้วก็อะไรครับตกแต่งให้สวยงามมาส่งคุณครูนะครับโอเคครับเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ในเรื่องโอวาทสามนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถเปิดย้อนกลับมาดูอ่าเป็นคลิปนะครับการสอนนี้นะครับสามารถเปิดย้อนกลับมาดูได้ อ่าแล้วก็จะมีการสอนแบบไฮบริดก็คือการสอนแบบ on demand ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็การสอนแบบ on hand นะครับก็คือแบบฝึกหัดแจกที่บ้านนักเรียนก็ทำแล้วก็สแกนนะครับ คิว อาร์ Code เพื่อที่จะ ลิงก์มาที่ช่อง YouTube ที่คุณครูอัดนะครับอัดคลิปการสอนมาให้เพื่อที่จะบรรยายเพิ่มเติมนะครับโอเคครับเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ